เขาก็ถ่ายนั่นถ่ายให้ดูว่าเป็นท่านี้
เออ ขอโทษ
นี่
เออผมจำเองจะบาทได้หรอ
บางคนเรียนเยอะ
อ่า
ชายก็เป็น เรียนเยอะ
เออ
เวลาคุย
มึงเอาเสื้อผ้ามาทะโหล
คนคุยนะคุย
เอาผ้าขนหนูกูมา
ไปเลยยาวไป
เอาไหมมันมีของเล่นด้วยกันนะของเอก ของเอกมันจะไม่มีถุง
แต่ได้นี่เวลานั้นนะ
ลมลม
เป็นธรรมดาในประโยคธรรมดา
ลมลมหายใจ
ต้นสัก โต พูดยาก แล้วแบบไม่เคยถาม
หายใจ ว่างว่าง
ไม่อยู่
ตาม
เท่าไหร่ได้
เดียว ตามตามตามลาพอ
เพราะว่ามันพูดแบบเป็นไฟเวลาคุย คือผักที่ทำเขาเลี้ยงเหมือน เขาเรียนรู้
หายใจเข้า
เป๊ะ
ลมลมหายใจเข้า
ก็อย่าง
อะไรอ่ะ
ลมลมหายใจเข้า
โทมัสอยากรู้ตอนนั้นมันมีไอ้ตัวดำดำอยู่
ลมลมหายใจเข้า
มันดำหรือมันตายอ่ะ
ลมลมหายใจเข้าลมลม
เอ๊ะมันตายหรือไม่ตายไม่
หายใจออกออก
ถาม ว่า อายุเท่าไหร่อะไรไม่รู้ อย่างเงี้ยเขาก็คุยกันโทมัสเป็นเงี้ย
ดังดัง
386
ดังดัง
966 53
ลมลมหายใจเข้า
โทมัส
ลมลมหายใจออกไปเก็บหมด
คน ยาวเลย โทมัสงง
ว่า ไปเก็บไปเละ ล่วงไว้ยังไงกันนะ มาวี
เพราะว่า ตอนที่รถเข้า
มาวี
ละลายไขมันช้าง
มาวีป่า
อ่ะรับเสื้อผ้า
น้ำเงินทองแดงป่า มาวีป่าน้ำเงิน
ไปกันสองคนไป
เอาปกเอาไปแค่นี้เอา
ถือมาเลย
เดี๋ยวไปทางไหน
ก่อนดีๆมาเนี่ยถือหน้าตัวเองดี
อะไร
ถือมาทำเสื้อดีทำเสื้อดีก่อน
นะ โอ้โห
เรียบร้อยยัง
ตรงนี้เหรอ
นะไป
ตรงนี้ อ๋อผิดวิธี
รองเท้าต้องใส่แล้วไป
การล่วงมอเตอร์ไซค์รักษาผิดคือทางตุลารักษาผิด
ไปขอบคุณครับ
ตุลารักษาผิด
ไป
ให้ไทยเกงไม่ได้ทางนี้ปล่อยภัย ไม่โดนปล่อยภัยปล่อยภัยที่รักษาผิด
ปากกาหล่น
มันนึกว่าเรื่องอะไร เดี๋ยวไปเมานะคุณหนูเมาแหวงเอาเปรี้ยวหัวเมื่อไรเสร็จ แต่ยังไงวะเมาแหวงเอาเปรี้ยวหัวลงล่องคอเทล่านะ จบเลยนะ เอาไปหวาลงล่องคอเทล่านะอ้าว หนูน้อยมาหำน้อยเมาเขาเปรี้ยวหวาเมื่อไหร่ลงคอเทล่านะอันนี้เดี๋ยว รักษา รู้จักเขาไหม เขาว่าใช่ถามหน่อย ผมเมาเกินไปเลย
ห้ามหันไปพูดคนอื่นนะคนอื่นเขาไม่รู้จักเรารู้เปล่า
เออครับผม
พูดกับโกต๋องคนเดียวพอรู้ป่ะ
แล้วรู้ว่า
คนอื่นเขาไม่รู้จักเรา
ไป
ห้ามหันไปพูดใครห้ามหันไปแซวใครรู้ป่ะ
หลวงพ่อ
รู้ป่ะ
ทำได้ดีนะครับ
พูดกับโกต๋องได้แค่คนเดียวรู้ป่ะ
ได้หลวงพ่อผมทำได้ดี กดนะ แล้วหลวงพ่อจะหาเมียใหม่ให้จริงเหรอ
ไม่หาแล้วเมีย
ไม่หา
ดูแลตัวเองคนเดียว
ดูแล
เอาตัวเองให้รอดก่อน
เอารอดเขาอยู่ทางไหนอ่ะ ได้
ห้าม ห้ามหันไปทักใครรู้เปล่าทักในโกต๋องคนเดียวรู้ป่ะ
แล้ว ไม่ทองอ่ะ
ฮะ
อยู่บ้านสามพงเหรอ
เจออยู่บ้านของพง
อยู่ห้าสามพงเหรอ
เออเออ
อยู่ห้าสามพงเหรอ
เออ
อ้าว จ่ายมาแล้วนี่
เออ
ไม่รู้วันเมื่อไหร่ผม ไม่รู้ผมไม่รู้ท่านพ่อ ไปจ่ายให้ ยังค้างหน่อยนะเดี๋ยวจ่ายต่อนะ
เออเข้าใจหมด
ค้างดิมันเรื่องค้างเคยหักขอพงชาตรีที่มา
เออ เออ
แล้วท่านพ่อใครวะอ้าวแล้วท่านพ่อให้อยู่เดี๋ยวเสร็จดิ
ไม่รู้พ่อใครก็
แล้วเดี๋ยวกลับบ้านสองพงชาตรีเสร็จ ต้องกลับบ้านคุณพ่อนะ
อ่ะเชิญท่านประธานนั่งโต๊ะนี้เลย
หลวงพ่อเข้าใจผมจะ นะครับจะมีกลับบ้านท่านพ่อผมตีนะ
อ่ะ
แล้วพ่อบอกให้อยู่บ้านสองผมต่อ
เอาทานกินข้าวเอาข้าวอะไร
เอาข้าวเลย
อืม
ข้าวสวย
เอาข้าวสวยนะ
เอา
ขอจานใบหนึ่งมีจานใบหนึ่งไหม
เอ๊ะผมงงไม่ได้มาบอกท่าน
ขอจานใบหนึ่ง
ผมไปเมาแห้งลงเทียบ
อันนี้แม่ฟ้าพามาเที่ยวทะเล
ถ่ายคลิปให้พี่ด้วย8 นาที
แม่ฟ้าพามาเที่ยวทะเล
พี่ขอจานเพิ่มด้วยนะคะ
จะกินข้าวอะไร ฮะ
เนี่ย กุ้ง เยาวราช
เฮ้ยใครมีถุงเปล่าเอ้ยพี่เห็นเขาถุงเปล่าขอใส่เสื้อผ้าไอ้กุ้งหน่อยดิ
เมาลงเรียกหัวเสร็จเดี๋ยวยากเลยว่า เอาขวาลงเลยนะไปลงทางโน้น ลงซ้ายบอก ไปแบงค์ลงซ้ายเนี่ยไม่รู้ จะเข้าที่ เดี๋ยว กลายเป็นโลกใบใหม่ เขาเหล่เวลาแน่
โดนน้ำไปเพียเลย
ไอ้เอ๋ดำเขามีหลักการอะไรไม่รู้มา
เหรอ
เขาไปเหมือนว่าเขาไปจับผมนั่งเขาเพียบ
เหรอ
หัวนะให้ลงทางนั้นก่อนแล้วก็คิดถูกไอ้ดำเนี่ย
ครับ
ตาย
แม่คนข้าวเอกกุ้งหน่อย
ก็ใช่ เขาไม่ธรรมดา แต่ตอนผมฟันสายไฟเนี่ย ผมไม่ลงเพราะเพียบหัวจะจ่ารู้เลยผมฟันสายไฟถามว่าเป็นไงวะ เรียบร้อย
บอกบายคือบอกเอฟซีเด้บายบายเจอกันเจอใหม่พรุ่งนี้
เจอใหม่พรุ่งนี้ครับเดี๋ยว
วันนี้ผมมาเที่ยวเลยบอกดิ
วันนี้ผมมาเที่ยวทะเลเดี๋ยวจะเพลงยาวเลยขอไปพบ
ขอแยกกินข้าวก่อน